บันทึกไทยเบฟหน้านี้ท่องเที่ยว 4 ตำบล ภูแลนคาลำปะทาว จังหวัดชัยภูมิ เทือกเขาภูแลนคา จุดกำเนิดแห่งศรัทธาที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมายาวนาน หลายชั่วอายุคน
มาเรียนรู้เข้าถึงธรรมะ
ยึดเอาหลักธรรมเป็นแนวทางของการดำรงชีวิตมาสู่ชนรุ่นหลัง โดยมีวัดที่เป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน ประเพณีวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจตามแบบพุทธวิถี
ชุมชนก็คือชาวบ้านใหม่ที่อยู่บริเวณใกล้วัดเนี่ยเขาจะ มาทำบุญรักษาศีล บางส่วนก็มาศึกษาปฏิบัติธรรม แล้วก็บ้านกับวัดนี่ก็เรียกว่าเกื้อกูลกัน น้ำที่สระเนี่ยชาวบ้านได้เอาเครื่องสูบน้ำเพื่อไปทำประปาในหมู่บ้าน แล้วก็ทางวัดเองก็อาศัยไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน
มาเรียนรู้การทำสมุนไพรค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนในพื้นที่ทั้ง 4 ตำบลภูแลนคา ก่อให้เกิดการรวมกลุ่มพัฒนาทักษะทางอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนำมาสู่การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้ที่มาเยือน
จุดประสงค์ของกลุ่มของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นเรื่องของงาน จิตอาสาเป็นรายได้เพื่อมาทำกิจกรรมส่วนรวมให้กับชุมชน บ้านสายลุงนี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้บ้านดิน การสร้างบ้านดินสามารถทำได้ด้วยตนเอง
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สืบสานวิถีชีวิต สร้างเศรษฐกิจชุมชน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน มุ่งสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน